จอดไหม จอดไหมไม่จอดเลย เฮ้ยน้ำมันมันหมดอะไรตอนนี้วะ ฮะไม่พอเหรอ จอด ไอ้จอด มาแล้วค่ะ มันหยุดมันยังไม่หยุดพอ
เจอตำรวจไหมครับเจอตำรวจที่เป็น
เจอแล้วค่ะพี่ เรียกเลยค่ะพี่เรียกเลยนี่แหละคันนี้แหละใช่เลยพี่ระวังนะอันตรายพ่อเดี๋ยวชนตำรวจเห็นไหมมันหนี
นี่แหละคันนั้นแหละพี่ใช่เลย
มันหนีแล้ว
ใช่เลยพี่ใช่เลย
เออเขารู้แล้วพ่อ
เราเก็บกลับมานะภาพ
แล้วลุงแล้วทำไมลุงถึงนึก
ไม่มีตันไม่มีนะไม่มี
เหรอ
จับผม
จะไปไหนจะไปไหน
ไปไม่รู้เลยครับบอกนะครับ
กันตัวเองไว้น้องกันตัวเองไว้เพราะว่าประจวบมันไม่ได้ลง
การจะไปไหน
ครับผมจะกวาด
จะไปขอนแก่น
ครับผม
ลงสภาพรถตามนั้นเลยนะ
ตังค์ทำไมลุงไม่บอกหนูอ่ะ
บอกลุง
ลุงไปบอกเขาลุงเขาช่วยได้ไหมล่ะคนที่จะเป็นจะตายคือหนูที่ขับรถตามลุง แล้วลุงทำไมไม่จอดหนูเรียกอ่ะ
ลุงไม่เรียก
แล้วทำไมไม่จอดคะทั้งรองเท้าเข้าไป ทั้งตลับแป้งหนู ทั้งทุกอย่างเลยที่อยู่บนรถลุงอ่ะ ลุงยังทำนิ้วอย่างนี้เลยเพื่อลุงยังมาทำกดนิ้วว่าลุงแบบ ว่าเจ็บว่าปวดลุงทำไปดีๆเลย ลุงหนูขอร้อง ลุงก็คนนะสมองมีลุงรู้อะไรเป็นอะไรอย่ามาแสดงเห็นนักข่าวเยอะทำเป็นแสดง ลุง หนูไม่มีอะไรจะพูดเลยอ่ะ รุ่นพ่อหนูแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปพูดกับตำรวจเลยลุงอ่ะ
มีญาติมาเนี่ยมีญาติมาไหม
มีญาติ
มีเบอร์โทรญาติไหมเดี๋ยวโทรให้อ่ะ
แกล้งบ้า
เอาละเอาละเอาละพอละ
เขาเป็นอย่างนี้แล้วมันเขาเป็นอย่างนี้เหรอ
ลุงเขาไม่ได้เป็นแบบนี้หรอกค่ะคนถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราใช้วิจารณญาณดู คนอะไรถ้าเป็นแบบนี้จะขับรถไปได้ขนาดนั้นแล้วจะขับรถอะไรได้ขนาดนี้ถูกไหมคะ เอาเรามองโดยภาพรวมอะถ้าเอาไปลงโซเชียลลุงแกน่าสงสารนะหนูมองเมื่อกี้หนูยังสงสารเลยถ้าลุงบอกลุงมีตังค์20แล้วทำไมลุงไม่บอกเด็กปั๊มว่ามีตังค์แค่นั้น บอกหนูได้ดิหนูไม่ใช่คนใจร้ายอะไร แต่เนี่ยลุงมาแสดง คนสติดี กับสติไม่ดีอ่ะมันไม่เหมือนกันนะคะคนสติไม่ดีอ่ะมันไม่สามารถขับรถได้ขนาดนี้หรอก ฟาสแปดเลยนะพี่ หนูพูดตรงๆเลยอ่ะ
แล้วเห็นว่ามีคดีอะไรล่ะ
เขามีคดีมาเป็น10 คดีเลยอันนี้ต้องถามตำรวจเลยค่ะ ไม่ใช่คดีหนูคดีแรกคดีฉ้อโกงลักทรัพย์เขามีหมดเลย แล้วลุงทำเป็นพูดไม่รู้เรื่องทั้งที่ลุงรู้เรื่องทุกอย่าง ไม่งั้นลุงไม่ส่งนิ้วเยี่ยมให้หนูหรอกตอนที่หนูขับพวดเขาอะ
เหรอ
ลุงเขารู้ถึงความเสียหายของหนูไหมอะว่าหนูเสียหายอะไรบ้าง
รถเสียหายอะไรมั่งอะ
รถหนูก็พัง
เสียหายตรงไหนมั่ง
ซ่อมเป็นหมื่นเลยนะพี่
เหรอ
หัวฉีดก็พังรองเท้าผ้าใบหนูก็เฟี้ยงใส่ไปอะเขายังไม่จอดเลยอะเขาไปขับรถเฉียวครูเฉียวอะไรอะต่ออะไรอะ
อืม อืม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ